ปตท พลังที่ยั่งยืน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice ที วี หุ้นตกนะครับ มีการถอนเงินออกจากประเทศเป็นจำนวนมาก เงินเงินนั้นไหลออกแล้ว เพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจสหรัฐนั้นจะเริ่มฟื้นตัว มีการคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะเริ่มฟื้นตัวน่าจะเป็นข่าวดีใช่ไหมฮะ ใช่ฮะ ก็เป็นข่าวดี เป็นข่าวดีสำหรับเศรษฐกิจสหรัฐ แล้วก็เป็นข่าวดีสำหรับเศรษฐกิจไทยด้วย เพราะว่าไทยนั้นส่งออกสินค้าไปสหรัฐเป็นจำนวนมาก แต่ว่าสำหรับตลาดหุ้น ไม่ได้เป็นข่าวดี เพราะว่าการที่เศรษฐกิจสหรัฐมันแย่เนี่ยทำให้ธนาคารกลางของเขาจะออกนโยบายการเงิน มีการผ่อนคลายเชิงปริมาณ มีการปั๊มเงินเข้ามาในระบบทำให้เงินนั้นไหลเข้ามาลงทุนในพันธบัตรตราสารหนี้ของไทยและใน equities หรือหรือหุ้นของไทย เป็นอย่างนี้มาเป็นปีแล้วนะครับ หุ้นไทยได้ทะยานขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เป็น bull market แต่ว่าตอนนี้อยู่ในช่วงที่มีการค่อยๆทยอยขายหุ้นไทย ค่อยๆทยอยขายตราสารหนี้ของไทย อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ เพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าทางสหรัฐอเมริกานั้นจะเลิกใช้นโยบาย quantitative easing หุ้นตกในวันนี้ไม่ได้ ดูแล้วไม่ได้แย่ไปกว่า ถ้าคุณไปดูย้อนกลับไปสองวันที่แล้วนะครับ คือพอๆกันนะฮะ แต่ว่าเป็นการตกแบบ ในช่วงที่คนคาดว่าอาจจะสามารถเข้าไปช้อนซื้อได้ เสร็จแล้วเข้าไปเจอแย่กว่าเดิมอีกเล็กน้อยนะหรือแย่พอๆกันกับสองวันที่แล้ว ก็เป็นเป็นบทเรียนสำหรับนักลงทุนที่ไป underestimate หรือไปประเมิน อิทธิพลของนโยบายการเงินของสหรัฐต่ำเกินไปว่าที่เขาจะถอนเงินออกเนี่ยมันมันมีผลขนาดไหนนะก็มีผลอยู่ตอนนี้และอาจจะมีผลไปอีก สองสาม วัน ข้างหน้าก็ได้ แต่สิ่งที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นในวันนี้ และเป็นบทสรุปเป็นเดโนมาที่ปิดเกม และนั่นก็คือ ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ย ธนาคารประเทศไทยลดอัตราดอกเบี้ยลงไปเพียงแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่ามีผลต่อการกำหนดทิศการไหลทิศทางการไหลของเงินไหม ให้ออกให้เข้าไหม ไม่มี นะฮะพูดง่ายๆธนาคารประเทศไทยไม่ได้ลดดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามที่สภาอุตสาหกรรมนั้นเรียกร้อง ไม่ได้ลดดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามที่รัฐบาลได้กดดัน ดอกเบี้ยอยู่ที่เดิมพูดง่ายๆ virtually อยู่ที่เดิม แต่ถึงเวลาเงินบาทอ่อนแต่อยู่ที่ สามสิบเอ็ด วันนี้ ถึงเวลาหุ้นนั้นตกถึงเวลาเงินก็ไหลออกอยู่ดี ไม่ว่าในประเทศไทยจะมีนโยบายดอกเบี้ยที่สูงหรือต่ำขนาดไหนยกเว้นซะว่ามันสูงหรือต่ำจริงๆมันไม่มีอิทธิพล ต่อการตัดสินใจในการถอนเงินออกเวลาเขาจะถอนเงินออกแบบที่ได้เห็นในช่วงนี้นะบาทอ่อนค่าแล้วนะครับหุ้นก็ตกแล้วเพราะฉะนั้นคงจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องกดดันให้ลดอัตราดอกเบี้ย หรือกดดันให้แบงก์ชาติ ทำให้เงินบาทนั้นอ่อนเพราะว่าเงินบาทมันก็อ่อนกลับมาโดยธรรมชาติของมันแบบที่ได้เห็นในวันนี้นะผมคิดว่าอันนี้เป็นเดนูมาของการโต้วาทีในเรื่องนั้น เอาล่ะมาคุยเรื่องของซาอุดิอาระเบียนะฮะ ไม่ได้มีการห้ามนำเข้าหน้ากากกายฟ็อกซ์ในเมืองไทย แต่ว่า ในขณะเดียวกันมีการห้ามนำเข้าหน้ากากกายฟ็อกซ์ในต่างประเทศนะครับของเราเนี่ยไม่ใช่แค่ไม่ได้ห้ามนำเข้านะฮะได้ข่าวว่าอธิการบดีของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งความที่ท่านเป็นพันธมิตรเลยสั่งให้มีการแจกหน้ากากกายฟ็อกซ์ที่มหาวิทยาลัยของตนเองในงานประถมนิเทศ ไม่รู้แจกในงานหรือแจกหน้างานเหมือนกันแหละ นะฮะก็ก็แย่แต่ว่าเอาละไม่พูดถึงเรื่องนั้นแล้วกันนะถือว่าเป็นจุดยืนทางการเมืองแต่ว่าให้นักเรียนตนเองมีจุดยืนทางการเมืองคล้อยตาม ไปด้วยก็ไม่ค่อยจะเหมาะสมสักเท่าไหร่อ่ะซาอุดิอาระเบียฮะ กษัตริย์ซาอุดิอาระเบียสั่งห้ามนำเข้าหน้ากากกายฟ็อกซ์อันนี้ตามที่ บาห์เรนนะฮะแล้วก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์สั่งห้าม เป็นเพราะว่าเขาไม่ต้องการให้เกิดอาหรับสปริงในบาห์เรน ใน ยู เอ อี หรือในซาอุดิอาระเบียนะฮะหน้ากากกายฟ็อกซ์นั้นในสมัยคริสตศักราช หนึ่งหกศูนย์ห้า นั้นตอนนั้นไม่มี มันเกิดขึ้นมากับหนัง V for Vendetta แต่ว่าอย่างไรก็ดีมันเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนกษัตริย์นะฮะจาก King James ไปสู่คนอื่น ไม่ใช่ล้มเจ้าทีเดียวแต่ว่าเปลี่ยนเจ้าพูดง่ายๆตอนนั้น และแน่นอนในเชิงสัญลักษณ์ก็เป็นปัญหาถ้าเกิดมีการใช้หน้ากากนี้ในซาอุดิอาระเบีย บาห์เรน หรือ ยู เอ อี นี่คือสามประเทศที่ปกครองโดยระบบกษัตริย์และในที่สุดแล้วเนี่ยไม่ต้องการที่จะเห็นสิ่งที่ได้เห็นในตุนิเซีย ลิเบีย และอียิปต์และนั่นก็คือการเปลี่ยนผู้นำเผด็จการนะครับเพราะฉะนั้นภัยคุกคามที่น่าเป็นห่วงอย่างมากในประเทศที่ปกครองโดยระบบกษัตริย์ในตะวันออกกลางก็คือภัยคุกคามที่มวลชนนั้นจะลุกฮือขึ้นมาแล้วเรียกร้องระบอบประชาธิปไตยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ก็ไม่มีการนำเข้าหน้ากากไกฟ็อกซ์ก็รายงานข่าวนี้กันให้ทราบพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาดูการเปลี่ยนสัญชาติของ Volvo Volvo เนี่ย Swedish Motor หรือ Chinese Motor กันแน่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูนะ ธุรกิจ รถยนต์ของ จีนเนี่ยเป็นธุรกิจที่กำลังขยายกิจการอย่าง ประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับการเข้าไป take over Volvo ของ Geely นั้นสะท้อนให้เห็นได้เลยว่าตอนนี้นั้น จีนนั้นมีบริษัทรถยนต์ที่มีเงินเหลือเยอะขายรถยนต์ได้ดี นะครับมีเงินเหลือเยอะเข้าไป take over ธุรกิจรถยนต์ยี่ห้อ Volvo ของสวีเดนซึ่งประสบความสำเร็จมานานเป็นแบรนด์ที่ทุกคนรู้จักกันทั่วโลกแต่ว่า มีปัญหาเรื่องเรื่องทางด้านการเงินนะครับจีลี่เข้าไป take over ก่อนหน้านี้ก็มีการวิเคราะห์กันว่าเออนี่เป็นโอกาสที่ดีที่เป็นการผนึกกำลังกันระหว่างธุรกิจรถยนต์ของจีนแล้วก็ธุรกิจรถยนต์ของสวีเดน เพื่อที่จะได้เพิ่มยอดขายของรถยนต์ Volvo ในประเทศจีนเพราะจีนนั้นเป็นตลาดใหญ่คือหลักการนี้ก็เหมือนกับการที่ บริษัท General Motors นะฮะมามาเปิดตลาดในเมืองจีนมากขึ้นจะเพิ่มยอดขายรถยนต์ ยี่ห้อต่างๆโดยเฉพาะ Chevrolet แต่ว่าปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นที่มันไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าจีลี่กับ Volvo เนี่ยความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ในเชิงโครงสร้างที่มีจีนเข้าไปปกครองสวีเดนอีกทีหนึ่ง คือมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีสวีเดนอยากจะขยายตลาดในจีนแล้วก็มา หาทางในการจำหน่ายรถยนต์ในจีนมากยิ่งขึ้นในการผลิตรถยนต์ในจีนเพื่อได้ภาษีต่ำแต่ว่ามันกลายเป็นว่าจีนตอนนี้เริ่มมีอิทธิพลในการกำหนดว่าชิ้นส่วนในการประกอบรถยนต์นะจะต้องผลิตในเมืองจีนกี่เปอร์เซ็นต์ ผู้บริหารจีนผู้บริหารจีลี่นั้นได้สั่งการแล้วว่าสำหรับ Volvo ตอนนี้รถยนต์ Volvo ทุกคันเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของชิ้นส่วนทั้งหมดต้อง ผลิต ริเริ่มการผลิตในจีนเลยไม่มีการนำเข้ามาแล้วมาประกอบ นะฮะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องมาจากจีน นอกเหนือไปจากนั้นแผนการในอนาคตไม่ทราบว่าจะทำได้ในระยะเวลากี่ปีแต่ว่านี่เป็นหนึ่งในแผนใหญ่เหมือนกันก็คือจะต้องทำให้ ยอดขาย ของ Volvo เพิ่มขึ้นนะในเมืองจีนอีกสามเท่า นะฮะสามเท่าในที่สุดเนี่ยจะเป็นรถยนต์ที่จำหน่ายอย่างน้อย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเมืองจีน คือตลาดหลักจะเป็นจีนสินค้า ไอองค์ประกอบนะฮะผลิตภัณฑ์ชิ้นส่วนรถยนต์ก็ต้องผลิตในจีนอย่างน้อย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในที่สุดแล้วนี่จะกลายเป็นรถยนต์จีน คือผมแค่กลัวพอถึงวันหนึ่งถ้าเกิดจีลี่บอกว่าเฮ้ยวิศวกรที่ทำงานในแผนกที่ดีไซน์รถยนต์ต้องเป็นคนจีนด้วย แล้วความเป็น Swedish Motor มันจะหลงเหลืออยู่ได้อย่างไร นะฮะมันเหมือนกับถ้าคุณจะมี Ferrari มี Lamborghini แล้วคุณไปให้คนที่ไม่ใช่คนยุโรปนั่งดีไซน์เนี่ย มันจะได้หรือไม่มันอาจจะได้ก็ได้นะฮะแต่ว่ามันมันกำลังในที่สุดแล้วเรากำลัง เปลี่ยน branding ของรถยนต์บางยี่ห้อไปเลยในที่สุดเนี่ย Volvo พอวางขายในต่างประเทศเนี่ยไม่สามารถพูดได้ว่าเป็น Swedish Motor แล้วก็ต้องบอกว่าเป็น Chinese Motor นะครับนี่คือความเป็นจริงของการเปลี่ยนแปลงในยุคที่จีนนั้นพังงาดขึ้นมาเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจ ซึ่งก็น่าคำนึงไว้คำนึงถึงไว้เหมือนกัน เหมือนกับตอนนั้นที่มีแบงก์ของจีน แบงก์ของสิงคโปร์แบงก์ของ ยุโรปตะวันตกหลายประเทศเข้ามาเทคโอเวอร์กิจการธนาคารในประเทศไทย ธนาคารพาณิชย์ในไทยเนี่ย ส่วนใหญ่พอบริหารไปสักพักเนี่ย ก็อยู่ไม่ได้ เพราะวัฒนธรรมเนี่ยมันแตกต่างกันนะความเป็นเจ้าของมันสำคัญ ในบริษัทประเภทนี้นะไม่ว่าจะเป็นธนาคารหรือหรือธุรกิจยานยนต์ ไปกันที่ญี่ปุ่นดีกว่านะฮะก็เป็นข่าวดีที่ตื่นเต้นกันมาประมาณอาทิตย์หนึ่งได้แล้วนะฮะก็รายงานเพิ่มเติมกันให้ทราบเกี่ยวกับญี่ปุ่นชินโซอาเบะ นายกญี่ปุ่นนั้นเดินหน้าในนโยบายที่จะหารายได้เพิ่มเติมเข้าสู่ประเทศญี่ปุ่น โดยการที่เล็งว่าจะต้อง เพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวให้สูงถึง สิบ ล้านคนต่อปีให้ได้ ในระยะยาวเขาต้องการให้ถึง ยี่สิบ ล้านคนต่อปี นะซึ่งก็มีโอกาสที่จะมีความเป็นไปได้แน่นอนทุกคนอยากไปเที่ยวญี่ปุ่น แต่ว่าปัญหาก็คือว่าบางทีนักท่องเที่ยวต้องการไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยทำวีซ่าเนี่ยค่อนข้างยากนะก็มีกรอบมีเงื่อนไขอยู่เยอะเหมือนกัน คราวนี้ผมเองก็เคยไปเที่ยวญี่ปุ่นชอบมาก แต่ว่าจะดีกว่าถ้าเกิดสามารถไปเที่ยวได้โดยที่ไม่ต้องไปทำเอกสารขอวีซ่าที่สถานทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย และ ความฝันนั้นก็จะกลายเป็นความจริงแล้วนะฮะไม่ใช่เฉพาะเกาหลีใต้ที่คนไทยจะสามารถไปเที่ยวได้แบบที่ไม่ต้องขอวีซ่าญี่ปุ่นจะเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป ส่วนจะได้เข้าไปแบบที่เข้าไปหลายรอบ multiple entry ได้ แล้วเข้าไปได้กี่วัน สิบห้า วัน สามสิบ วัน หกสิบ วัน เก้าสิบ วัน นะฮะมันจะสั้นยาวขนาดไหน ต้องรอคณะรัฐมนตรีญี่ปุ่นนั้นมีมติออกมา ซึ่งน่าจะได้รู้ผลในช่วงเดือนกรกฎาคม ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศเดียวนะครับที่จะได้รับการยกเว้นจะมีประเทศอื่นด้วย แล้วก็ มีมาเลเซียด้วยนะฮะส่วน ฟิลิปปินส์และเวียดนามเนี่ยจะสามารถเข้าออกแบบ multiple ได้นะครับแต่ว่ายังต้องขอวีซ่าส่วนอินโดนีเซียยังต้องขอขอวีซ่าอยู่แต่ว่าวีซ่าจะยาว ขึ้นกว่าเดิมจาก สิบห้า วันจะเป็นอาจจะ สามสิบ หรือ หกสิบ หรือ เก้าสิบ อันนี้ต้องรอดูมติของคณะรัฐมนตรีญี่ปุ่น ก็เป็นข่าวดีสำหรับนักท่องเที่ยวไทยหนึ่งในเหตุผลที่เกาหลีใต้นั้นได้พังงาดขึ้นมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำหรับคนไทยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะกระแส เคป๊อป หรือการบ้าละครเกาหลีใต้ของคนไทยและมันไม่ใช่เฉพาะฝีมือการโปรโมทวัฒนธรรมเกาหลีและอาหารเกาหลีโดยรัฐบาลเกาหลีในเมืองไทยเขาได้มาตั้งสำนักงานจริงเขาได้ทำการประชาสัมพันธ์เชิงรุกจริง แต่ว่าหนึ่งในเหตุผลที่เกาหลีใต้ได้พังงาดขึ้นมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำหรับคนไทยเนี่ย เพราะว่าญี่ปุ่นนั้นเวลาไปเที่ยวนั้นไม่ค่อยสะดวกเท่าในเรื่องของการทำวีซ่าไปเกาหลีใต้บินไปได้เลยนะฮะ ใช้เวลาสั้นกว่าประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแต่ว่าอันนั้นไม่ใช่ประเด็นแต่ว่าบินไปถึงแล้วเข้าได้เลยไม่ต้องถูก ไม่ต้องถูก ตีกรอบโดยการต้องไปขอวีซ่าก่อนนั่นเป็นเหตุผลสำคัญ นอกเหนือไปจากนั้นก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับไปเที่ยวญี่ปุ่นนั้นส่วนใหญ่จะแพงกว่าไปเที่ยวเกาหลีใต้แต่ว่าในช่วงที่ค่าเงินเยนเริ่มอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัดและเป็นอย่างนี้มาหลายเดือนติดต่อกันเนี่ยกำลังซื้อของคนไทยก็น่าจะมากยิ่งขึ้นเมื่อญี่ปุ่นนั้นยกเลิกวีซ่าสำหรับคนไทยเนี่ยน่าจะได้เห็นคนไทยไปเที่ยวญี่ปุ่นกระแส fever ญี่ปุ่นน่าจะกลับมาอย่างน้อยในระดับเดิมอาจจะไม่เท่าเกาหลีใต้ในช่วงนี้แต่ว่าในระยะยาวเนี่ยนี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ สำหรับคนไทย น่าจะมากกว่าเดิมอีกเยอะนะฮะเมื่อ ไม่ต้องมีการ ทำวีซ่าพักกันสักครู่ครับช่วงหน้า มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของ คุณเนติวิทย์นะฮะ โชติพัฒน์ไพศาลผมชอบนักเรียนคนนี้มากเดี๋ยวผมจะเชิญมาออก Daily Dose สัปดาห์หน้า พูดได้ตรงใจมากในหลายๆเรื่องนะฮะสักครู่ครับ ผมชอบชื่อบทความนี้มากนะครับของ Foreign Policy นะครับ The Man with the Million Yuan Smile นะฮะ ผู้นำของจีนประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับก็ไปเยือนแอฟริกาหลายครั้ง หลายครั้งแล้วนะครับแต่ว่าไม่ว่าประเทศไหนที่ไปเนี่ยมีโอกาสพบปะกับชาวแอฟริกันนะฮะได้มีโอกาส shake hand กันพบปะกับคนที่ทำงานในเหมือง นะฮะเหมืองแร่ที่จีนนั้นไปลงทุนนะครับหลายประเทศมากในแอฟริกา น่าสนใจว่าความสัมพันธ์เชิงวัฒนธรรมระหว่าง คนแอฟริกันกับคนจีนนั้นจริงแล้วในอดีตไม่ค่อยจะมีนะไม่ค่อยได้สัมผัสกันแต่ว่าตอนนี้เริ่มเห็นมากขึ้นในหลายๆประเทศในแอฟริกานี่เป็นส่วนสำคัญมากในการที่จะ ทำให้บรรยากาศของการลงทุนในแอฟริกาในหลายประเทศทั้งแอฟริกาใต้จนถึงประเทศอื่นนั้นลงทุนของจีนในแอฟริกาเป็นบรรยากาศที่สามารถทำได้อย่างยั่งยืนและเป็นมิตรกับคนแอฟริกัน นะฮะการทำ ซี เอส อาร์ สำหรับบริษัทของจีนในหลายๆประเทศในแอฟริกานั้นเป็นสิ่งที่จะทำให้แอฟริกานั้นเป็นพื้นที่ลงทุนสำหรับจีนได้ในระยะยาว ถ้าอยู่ไปสักพักแล้วมีปัญหาแล้วเริ่มมีกระแสเกลียดชังคนจีนขึ้นมาในประเทศในทวีปแอฟริกานั้นเขาก็อาจจะไม่สามารถอยู่ยาวได้นะเพราะฉะนั้นนี้เป็น หน้าที่สำคัญเหมือนกันแล้วการไปเยือน หลายๆประเทศในแอฟริกาโดยประธานาธิบดีจีนเองเนี่ยแล้วไปไปช่วยประชาประชาสัมพันธ์ประเทศชาติของตนเองในแบบ ออกมาแล้วเขาจะได้รักคนจีนมากขึ้นไม่ได้มองว่าคนจีนเข้าไปลงทุนเพื่อหาเงินอย่างเดียวเข้าไปทำงานเพื่อหาเงินอย่างเดียวเนี่ย อันนี้ก็เริ่มช่วยได้มากนะฮะ ไปดูแผนที่สะท้อนการดักดูข้อมูลส่วนตัวของประชากรโลก ไม่ใช่เฉพาะคนอเมริกันนะครับที่ถูกดักฟัง หรือที่ถูกดักดูอีเมล อาจจะเป็นคนอื่นที่ใช้อีเมล หรือที่ใช้ โทรศัพท์ของเครือข่ายของสหรัฐก็ได้นะฮะแผนที่เขียวเหลืองเนี่ยนะฮะถ้าคุณเห็นเนี่ยมาอ่าเป็น ซึ่ง The Guardian เข้าไปลงเนี่ยมันจะชี้เห็นว่าพื้นที่ไหนเนี่ย เอ็น เอส เอ หรือหน่วยงานทางด้านความมั่นคงของกระทรวงกลาโหมสหรัฐใน National Security Agency เนี่ยให้ความสำคัญและพยายามที่จะสอดแนมข้อมูลมากที่สุดที่แดงๆตรงตะวันออกกลางเนี่ยในโลกอาหรับเนี่ยโดนหนักที่สุดเหลืองเขียวนั้นโดนน้อย นะฮะก็ชี้ให้เห็นว่าพื้นที่ที่ถูกดักฟังถูกสอดแนมมากที่สุดในตะวันออกกลางและในแอฟริกาตอนเหนือและในโลกอาหรับ โครงการ Prism เป็นโครงการของสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐที่ทำงานร่วมกับบริษัท Verizon ในการสอดแนมข้อมูลจากผู้ใช้อินเทอร์เน็ตหลายล้านคนผู้ใช้โทรศัพท์หลายล้านคน เรื่องดังกล่าวนี้ถูกเปิดเผยในสื่อ The Guardian ของอังกฤษนะฮะ South China Morning Post ก็เพิ่งเพิ่งมีประเด็นนี้ที่ฮ่องกงด้วยสำนักข่าว Washington Post ก็ช่วยด้วยอ้างอิงข้อมูลลับของรัฐบาลที่รั่วไหลออกมาเป็นข้อมูลโปรแกรม PowerPoint สี่สิบเอ็ด หน้าเกี่ยวกับโครงการ Prism และบริษัทด้านเทคโนโลยีที่เข้าร่วมโครงการนี้ที่มีเอ็ดเวิร์ด สโนเดนเคยเป็นสำนักพูดว่าเป็นเคยเป็นพนักงาน รายชื่อบริษัทที่เข้าร่วมถูกบันทึกไว้เอาไว้ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด มี Microsoft Yahoo Google เอ โอ แอล Apple Facebook Paltalk Skype YouTube Paltalk นี่คนในแอฟริกาตอนเหนือและตะวันออกกลางชอบใช้ในการพูดคุยกันนะฮะทาง ทางคอมพิวเตอร์ นี่คือบริษัทเอกชนที่คนไทยก็เป็น ลูกค้าด้วยเป็น consumer ด้วย เพราะฉะนั้น เอ็น เอส เอ ก็ ดัก ดูอีเมลของเราได้ หรือไม่ น่าจะได้มั้ง Daily Quote วันนี้นะฮะ เนติวิทย์โชติพัฒน์ไพศาลโชติพัฒน์ไพศาลผมเชิญมาอังคารหน้านะครับที่นี่นะครับเป็นนักเรียนนะครับ อยู่ทางสมาสมาพันธ์นักเรียนไทยเพื่อการปฏิวัติระบบการศึกษาไทย ชื่อก็ท้าทายมากนะฮะ คณะกรรมการนักเรียนในโรงเรียนมีบทบาทในการ เชิดชูนอบน้อมผู้บริหารของโรงเรียน เป็นเครื่องมือส่วนหนึ่งของผู้ที่ปกครองโรงเรียน เดี๋ยวผมเติมเข้าไปนิดนึงคือคณะกรรมการโรงเรียนเนี่ยเปรียบเสมือน ฝ่ายบริหารของไทยอะฮะ เดี๋ยวขยายความแล้วกันกับคุณเนติวิทย์วันอังคารหน้านะฮะหวังว่าไม่เปลี่ยนใจนะครับมา The Daily Dose คือนี่คือผมได้แรงบันดาลใจจากการดู Intelligence นะครับโชว์คลิปหนึ่งก็ได้เพราะ Intelligence เนี่ยอยู่ในเว็บของ Voice ที วี เข้าไปคลิกดูกันได้คุณเนติวิทย์เนี่ยมาร่วมรายการกับนักเรียนอีกทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมดสี่คนนะฮะ พิธีกรได้ซักถามแบบที่โดนใจผมมากแล้วได้ เปิดโอกาสให้นักเรียนทุกคนแสดงความคิดเห็นอย่างเป็นผู้ใหญ่จริงๆการปฏิรูปไม่อยากจะใช้คำว่าปฏิวัติเพราะว่าการปฏิวัตินี่คุณต้องขึ้นไป เปลี่ยนแปลงผู้บริหารผู้ที่ปกครองในโรงเรียนเลยเนี่ยซึ่งคงจะยากปฏิรูปโรงเรียนน่ะปฏิรูประบบการศึกษาของไทยทำได้อย่างไร ในแนวทางที่จะเปลี่ยนวิธีการสอน วิธีการเรียนในโรงเรียนเนี่ยต้องไปดู Intelligence ตอนนี้ บังคับเกรียนบังคับคิดมันไม่ใช่เรื่องของทรงผมแต่อย่างเดียว แต่มันเป็นเรื่องของความที่บางทีเนี่ย ในโรงเรียนน่ะมันไม่ใช่ประชานิยมมันไม่ใช่นักเรียนนิยมในโรงเรียนมันเป็น ผู้ปกครอง หรือผู้บริหารนิยม ผู้ปกครองนิยมยังดีนะแต่ผู้บริหารนิยมอาจจะไม่ดี Maybe they're one and the same. I don't know. พรุ่งนี้นะครับ Wake Up Thailand นะครับก็มีหลายประเด็นแต่ว่าคงจะต้องสรุปเรื่องราวของคุณเอกยุทธ์อัญชันบุตรนะครับมาถึงตอนนี้ ว่าตกลงแล้วเนี่ยปิดฉากอย่างไรแต่ว่าเท่าที่ได้ยินข้อมูลที่มากเพิ่มขึ้นในแต่ละวันนี่โอ้โห เป็นคดีที่สยองมากนะครับไม่ธรรมดานั่นก็คือรายการ The Daily Dose นะครับใน คืนวันนี้พบกันใหม่ในคืนวันหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
I think what we're seeing is that